โอเค วันนี้ที่มาคุยเอ่อหัวข้อเรื่องใหม่เนี่ยจริงๆ ไปนึกถึงตอนที่เราเคยคุยเรื่องโควิด สิบเก้า เนี่ยว่าหลายๆคนเนี่ยมองว่าเป็นแบบโหดีนะทำให้สิ่งแวดล้อมดีทำให้
อืม คือคือมองมันเป็นโรแมนติกใช่ไหมที่เราเคยคุยกัน
คนแบบ เออเป็นโรแมนติกใช่ใช่แล้วเราก็บอกว่าเฮ้ยจริงๆเป็นคนละเรื่องกันนะมันไม่ใช่เรื่องโรแมนติกนะ ทีนี้ก็เลยอยากจะต่อยอดว่าจริงๆแล้วเนี่ยผลกระทบของโควิด สิบเก้า นะที่มันมีผลต่อคนแล้วก็สิ่งแวดล้อมเนี่ยมันคืออะไร
มันทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้นไหม
ก็พี่ก็ไป search
อย่างแรกเลย
<coughs> เออ นะ
เออที่คนเข้าใจกัน
มันจะดีขึ้นได้ยังไงถูกไหม
เอออืม
คำว่าดีขึ้นเนี่ยโอเคในบางส่วนที่คนอยู่หรือเคยอยู่เอ่อตามเมืองที่มีอยู่แล้วมีสัตว์ป่ามาวิ่งเว่งมันก็เป็นไปได้นะเพราะว่าคนน่ะโดนขังอยู่บ้านใช่ไหมไม่ได้ออกไปข้างนอกสัตว์ทั้งหลายก็รู้สึกปลอดภัยก็สามารถมาเดินในตามถนนเช่นที่เขาใหญ่อย่างนี้ได้หรือว่าอะไรนะปลาโลมามีปลาตัวใหญ่ๆที่อยู่ในเวนิสอะไรเงี้ย
อืม
แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยผลกระทบที่โควิดทำให้เกิดขึ้นเนี่ยคือเรื่องเศรษฐกิจ
อืม อืม
พอเศรษฐกิจที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้หลักๆเลยนะ พวกคนที่ต้องดูแลพวกสิ่งแวดล้อมเนี่ยเขาจำเป็นจะต้องพึ่งเงิน donation ทีนี้พอมีปัญหาเศรษฐกิจปุ๊บเงินพวกนี้ donation เนี่ยคือเงินก้อนแรกที่เขาต้องตัด ถูกไหม
คือเงินบริจาคที่ได้เงินบริจาคมูลนิธิต่างๆที่ไว้ดูแลสัตว์หรือดูแลป่าสงวนหรือก็ตามแต่อุทยานต่าง
เออ ใช่ ใช่ประเด็นที่เกิดขึ้นก็คือพอเงินเนี่ยไม่ไปถึงเอ่อมูลนิธิที่ดูแลพวกสัตว์พวกสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ย กาดก็น้อยลงพอกาดน้อยลง เอ่อสอดคล้องกับคนที่ตกงานจากโรงงานที่ปิดจากหน่วยงานเล็กๆน้อยๆที่เขาเอ่อขายแรงงาน
ๆอืม
ปิดปิดเสร็จปุ๊บทำไงกลับบ้านกลับต่างจังหวัดคนต่างประเทศก็แทนจะอยู่ในเมืองก็ออกไปนอกเมืองพอออกนอกเมืองเขาทำอย่างอื่นไม่เป็นเขาไม่สามารถปรับตัวตามเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นได้เขาทำไงก็บุกรุกป่าบุกรุกที่ทำกินใหม่ๆบุกรุกธรรมชาติ
อืม คือคือเฮียกำลังจะบอกว่า
เออ
คำว่าโควิดทำให้โลกได้หยุดพักทำให้ธรรมชาติได้หยุดพักอาจจะไม่จริงเพราะว่าคนตกงานก็เลยเข้าไปแผ้วถางป่าทำไร่เลื่อนลอยเพื่อหา
ใช
ก็คือ่หาหากินเลยแหละหาของกินเลยแหละ
ถูกเออคือเข้าไปล่าสัตว์มากขึ้นเพราะว่า ก็ก็เขาทำอย่างอื่นไม่ได้อะนึกว่าเขาเขาเป็นแรงงานที่แบบใช้แรงงานมาตลอดอย่างเงี้ยเอาสมมติไม่นับว่าคนไทยนะเป็นต่างชาติอย่างเงี้ยนะ ก็บุกรุกทำเหมืองพวกเหมืองผิดกฎหมายก็ทำทำทำกันใหญ่เลยเพราะอะไรเพราะไม่มีตำรวจที่เป็นเหมือนจ้างหรือพวกกาดที่มูลนิธิเนี้ยเขาจ้างไปดูแล้วดังนั้น แทนที่มันจะทุกคนบอกโอ้เป็นโลกสวยทำให้แบบเออทุกอย่างดีขึ้น environment ดีขึ้นในความเป็นจริงและผลกระทบที่ร้ายแรงคือเศรษฐกิจแย่ ขาดเงินขาดคนดูแลคราวเนี้ยมันยิ่งรุกหนักเลย
ที่เฮียกำลังพูดนี่คือเกิดขึ้นไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยจริงๆเป็นเกือบทั่วโลก
อันนี้คือทั่วโลกใช่
ทั่วโลกเลย เหมือนกับที่ผมบอกไงครับว่าคราวที่แล้วอ่ะที่อเมริกาผ่าน Great Depression ครั้งที่แล้วได้เขาจ้าง
อืม
ranger เพิ่มไงจาก hobo คนที่ตกงาน
อ่าเออเออใช่ใช่ใช่
ที่จะได้ไม่ต้องไปทำไร่เลื่อนลอยไม่ต้องโดดตามรถไฟไปแต่ตอนเนี้ยที่เรากำลังพูดคือเราเอาเฉพาะในมุมตรรกะของประเทศไทยแล้วกันเรายังไม่เห็นการจัดจ้างคนตกงานกลุ่มนี้
อืม ถูกยังไม่มี
มาช่วยดูแลซึ่งจริงๆแล้วรัฐมีงบตรงนี้ได้ที่จะทำ
ครับ อืมอืม
เพราะรัฐยังจะเคาะเงินให้พระสงฆ์ได้เลย เดินบิณฑบาตอันนี้อันนี้ผมไม่ว่านะ
อืม
คืออย่างนี้พี่มันมีพรกภาคใต้มาเรื่องว่า
อืม อ่าอ่าอ่า
อ่ามันเกี่ยวข้องกันว่าทำไงให้คนมันไม่ไปบุกรุกตรรกะเนี้ย
อ่า
ตอนสมัยปีห้าสองมันเคยมีออกมาเคาะมาว่าเอ่ออุดหนุนเงินพระที่ไม่สามารถเดินออกบิณฑบาตได้ในช่วงสามจังหวัด
อ่าอ่าอันนั้นอันนั้นอันนั้นเข้าใจ
หัวละหนึ่งร้อยวันนี้หัวละหกสิบผมว่าให้พระได้ไม่ผิด
อ่า
แต่เรื่องอื่นเนี่ยเดี๋ยวต้องมาว่ากันอีกเพราะงั้นวันนี้ทำไมเรื่องการจัดจ้างแรงงานตรงเนี้ย
อ่า
มันไม่เกิดขึ้นพอไม่เกิดขึ้นคนก็บุกรุกแน่นอนครับกลับบ้านไปตอนนี้คนเร่งทำอะไรเร่งทำไร่กันทำนู่นทำนี่กัน่
อืม ถูก ใช ใช่ใช่
คำถามนี้ก็เลยต้องถามว่าแล้วเจ้าหน้าที่รัฐพอที่จะออกไปดูหรือเปล่า
นั่นไงแล้วการที่มีบุกรุกป่าสงวนเนี่ยปกติมีเยอะอยู่แล้วนะ
อืม
คราวเนี้ยกลับไปแล้ว เขาจำเป็นต้องลุกอ่ะเพราะเขาไม่มีทางที่ทำมาหากิน
เอาอย่างนี้ล่าสุดที่เพิ่งเป็นข่าวว่าติดป่ากัน
อืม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 
อ่าชีวิตพร้อมกับสุนัขหนึ่งตัวนั่นเขาไม่ได้บุกรุกแต่เขาก็ต้องเดินเข้าไปเก็บของป่า
อืม
เนี่ยคือ
อ่าใช่
ตัวอย่างอย่างหนึ่งที่มันเกิดขึ้นว่ามันต้องเข้าไปเยอะขึ้นผมคงตอบไม่ได้ว่าเขาบุกรุกจริงไม่บุกรุกจริงแต่ในโซนที่เขาเข้าไปลึกแล้วหลงเนี่ยนั่นคือบุกรุกแล้วล่ะ
อืม อืม <laughs> แน่นอน
เออ เพราะฉะนั้นเราเกินจะบอกว่าโควิดไม่ได้ทำให้โลกดีขึ้นนะไม่ได้ทำให้ป่า
นั่นแหละ ไม่เกี่ยว
นะ ได้แค่ป่าสงวนบางจุดที่มี ranger เจ้าหน้าที่ป่าไม้ดูแลอยู่
ใช่ ใช่ถูกต้อง
เพราะเพราะฉะนั้น
แต่ยังไงเนี่ยจำนวนคนที่ดูแลกับคนที่บุกรุกที่เพิ่มขึ้นมหาศาลเนี่ยมันไม่เท่าเทียมกันหรอก
อืม
อืม
เราไม่สามารถพูดได้
ใช่ นั่นแหละ ก็ประมาณนี้นี่คือหัวข้อที่พี่คิดว่าเอ่อโควิดไม่ใช่เรื่องโรแมนติก แล้วมันมีมุมอื่นที่เราไม่เคยนึกถึงหรือเรายังไม่ได้เห็นมันจริงๆเนี่ยว่ามันร้ายแรงและส่งผลกระทบมากกว่าที่เห็นป้าโลมาโดดไปโดดมาอีกแค่นั้นเอง
ใช่นะครับเราไม่มองโควิดว่ามันทำให้โลกหยุดพักนะจริงๆหนักกว่านั้นโลกอาจจะยังไม่ได้หยุดพักด้วย
นั่นแหละ อืม ใช่หนักกว่าเดิม
ใช่ฝากกันให้เข้าใจตรรกะตรงนี้ด้วยว่า จริงๆแล้วโควิดพอคนหากินไม่ได้ก็อาจจะต้องไปแผ้วผางป่าหรือบุกรุกป่าเพื่อหากินในช่องทางอื่นฝากกันไว้
อืม ใช่